ครับผมสวัสดีนะครับวันนี้ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป แนะนำแล้วกันนะครับแนะนำวิธีการต่อสำหรับสวิตช์ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับตัวหนึ่ง ค่อนข้างใหญ่นะครับก็ ไซส์ประมาณสองเซนคูณสองเซนนะครับกะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่เคยต่อเนี่ยส่วนส่วนคนที่รู้อยู่แล้วเขาก็อาจอาจจะรู้วิธีการต่ออยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ย เวลาที่เราซื้อสวิตช์ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ลักษณะนี้นะครับจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวมีหลายสีนะครับแล้วก็ ด้านล่างขั้วจะมีสี่ขานะครับ เราจะเห็นว่าขั้วมีสี่ขา รูรูนี้ สำหรับสวิตช์บางตัวจะเป็นสามทางแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็คือใช้ไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการต่อแล้วกันนะครับเพื่อ เผื่อมีคนที่ยังไม่เคยต่อนะครับ อาจจะไม่รู้ว่าขาขามาแบบเนี้ยสี่ขาเงี้ยต่อแบบไหนนะครับสำหรับที่เราจะไปใช้งานนะครับเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้ ค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าคนที่ไม่เคยต่อเพราะว่ามันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็ ถ้าต่อผิดขาเนี่ยทำให้ไฟช็อตได้เลยนะครับ <coughs> ดูจากลักษณะสวิตช์ก่อนนะครับมันจะเปิดปิดแบบนี้อ่า แล้วก็ด้านล่างจะมีสี่ขานะครับ เดี๋ยว ผมจะเขียนให้ดูในกระดาษก่อนแล้วกันนะครับว่าตำแหน่งขาเอาเอาตามนี้เลยนะครับนี่ เราก็หันขา สี่ขาขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็เอาด้านว่างตรงนี้นะครับเข้าหาตัวเรานะครับ แล้วก็ดูอันนี้เป็นตำแหน่งขานะครับ ตำแหน่งขาจะมีสี่ขาอันนี้มีพลาสติกคั่นกลางนะครับ จะมีสี่ขาแบบนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับก็คือเราจะเอาคู่บนนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปกับไฟสองร้อยยี่สิบนะครับลักษณะประมาณนี้อันนี้เป็น สมมุติว่าเป็นปลั๊กแล้วนะครับ ก็คือต่อมาสองสายเข้าด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ คู่คู่คู่กลางแล้วนะครับหรือว่าคู่ล่างก็ได้เรามองนี้มันจะเป็นคู่ล่างใช่ไหม ถ้ามองนี้จะเป็นคู่ล่างนะครับแล้วก็ สมมุติว่าเราต่อหลอดไฟ สักหนึ่งหลอดแล้วกันนะครับ มันก็ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเราวาดไม่ค่อยเก่งนะครับ อันนี้คือหลอดไฟ นี่นะครับลักษณะการต่อจะเป็นนี้ ไอ้ตรงขีดตรงนี้นะครับผมจะขีดเป็นนี้ให้ดูไว้ว่าเป็นลักษณะตัวสวิตช์นะครับ อันนี้คือวิธีการต่อนะครับอันนี้เขียนไว้ด้วยสองร้อยยี่สิบโวลต์ อันนี้หลอดไฟ ก็คือ ตรงกลางก็คือขาใช้งานนะครับนี่คู่กลางนี่เป็นขาใช้งานนะครับ คู่ตรงกลางสวิตช์แล้วก็ด้านบนคู่นี้เป็นไฟเข้านะครับ เดี๋ยวจะ ให้เห็นภาพนะครับผมลองทำเป็นหัวสายสำหรับ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยต่อจริงๆเนี่ย คู่บนนะครับสมมุติว่าเส้นนี้เป็นสายไฟไฟสองร้อยยี่สิบไฟปลั๊กไฟอะไรพวกนี้นะครับเราก็เสียบคู่บนนี้นะครับต่อเข้าคู่บน อย่างนี้นะครับ อ่านี่คือไฟเข้า สายสีส้มอันนี้เป็นเป็นสมมุติว่าเอาไปต่อหลอดไฟใช้งานแล้วกันนะครับเราก็เสียบไว้ที่คู่กลาง อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้พอเราเปิด สมมุติว่าถ้าปิดสวิตช์มันจะอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์นะครับ ผมเรียกว่าศูนย์กับหนึ่งแล้วกันง่ายๆตำแหน่งพอเปิดปุ๊บ สวิตช์มันก็จะต่อกันก็ไฟเข้าจากเส้นนี้นะครับเส้นสีเทาไฟเข้าไฟก็จะมาออกพอเราเปิดไฟก็จะออกเส้นนี้นะครับเพื่อไปต่อ แหล่งจ่ายหรือว่าหลอดไฟอะไรพวกนี้นะครับโหลดโหลดไม่ใช่แหล่งจ่าย ต่อโหลดหรือว่าหลอดไฟนะครับก็ คร่าวๆวิธีการต่อสวิตช์ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์สี่ขานะครับมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้าผม หาสวิตช์ที่เป็นสามขาได้นะครับสำหรับสามขาแล้วก็เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทวนให้อีกครั้งนะครับก่อนไปก็คือ มันจะมี เราสมมุติเราซื้อสวิตช์มานะครับเราหันหันตรงที่มีช่องว่างเข้าหาตัวนี้นะครับคู่บนจะเป็นไฟเข้านะครับ คู่กลางที่อยู่ตรงกลางสวิตช์จะเป็นไฟออกนะครับถ้าต่อคร่อมอย่างนี้ไม่ได้นะครับช็อตนะครับ ก็คือถ้าเอาไฟเข้ามาเข้านี้แล้วนึกว่าออกนี้ไม่ใช่นะครับก็คือคู่บนนี้นะครับจะเป็นไฟเข้า แบบนี้นะครับทำให้ดูอีกรอบนึง สมมติว่าเส้นนี้เป็นสายปลั๊กไฟเข้านะครับสีเทา ก็เข้าคู่บนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เอาไปใช้กับต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับจะหลอดไฟจะพัดลมจะ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับก็เข้าคู่กลางอย่างนี้นะครับ นี่ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่ไม่เคยต่อสวิตช์นะครับอันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไร สวิตช์อะไรที่เราหาได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาต่อให้ดูใหม่นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม